ผมพูดได้สองคำฮะ โคตรมันครับ
ก็จะบอกว่า โอ้โห ลงทุนมาก
ลงทุนมากอะ
รถนี่แบบพังไม่รู้กี่คันเออ
ถูก
แล้วก็แบบสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันแบบ
ใช่
โอ้โห มันอลังการทุกทุกฉากมันทุกตอนจริง ๆ มันไม่ใช่แบบแค่แบบมันอย่างเดียวมันยังมี
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอรรถรสในการชมมันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสียใจความรักหรือว่าความสุขที่เราได้
ถูกต้องครับ
มันอิ่มอะครับ
ชอบตอนที่แบบว่าตอนที่โดดแบบข้ามผ่านตึกอะเออเจ๋งมากอะ
เออเอออันนั้นไม่คิดว่าเหมือนแบบเด็กหรือว่ารถมันจะบินได้จริงๆเออแล้วมันบินจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วก็เหมือนว่าที่บอกอะอยากให้มาดู เพราะว่าสุดท้ายมันแบบคือผมก็แอบแบบน้ำตาน้ำตาไหลจริง
ถูกต้องครับ
ๆ นะ
ใช่ คือไม่คิดว่าแบบว่า นอกจากจะมีความแบบความเร็วแล้วนะยังมี drama เข้ามาด้วยใช่ไหมเออดีอะ
อ่าฮะ เออ คือแบบ คือมันจะมีช่วงที่แบบสุดท้ายอ่ะอยากให้มาดูมาก
ถูกต้องครับ
เพราะว่าทุกอย่างในทุกตอนมันมันอยู่แล้ว แต่มันมีฉากที่แบบ
ใช่
เฮ้ย มันทำให้เรียกน้ำตาของลูกผู้ชายอย่างพวกเราได้ โอ้โห
ใช่ครับ
ภาคเจ็ดนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นอลังการมากนะครับ บอกว่ามันจริงๆ ต้องบอกว่ามันมาก สมที่ที่รอคอยมานานนะครับ
มันมาก ๆ เลย ภาคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่อยู่ในใจใบเตย จะบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีครบทุกภาคเลยนะคะทั้ง ดี วี ดี วี ซี ดี เป็นแฟนพันธุ์แท้มาก ๆ ก็สนุกค่ะ สนุกเป็นหนังที่สนุกมาก ภาคนี้ระห่ำสุด แล้วก็หวาดเสียวสุด แล้วก็ได้เห็นรถหลาย ๆ รุ่นชัดมาก ๆ ที่สุดค่ะ ค่ะ อยากให้เชิญชวนนะคะ คนไทยทุกคนมาดู Fast and Furious เจ็ด กันนะคะ ก็ภาคนี้ก็มีคนไทยแสดงด้วยภูมิใจมากเลยอะรู้สึกว่าพี่จาพนมเก่งมาก <laughs> ไปถึงจุดนั้นได้นะคะยังไงก็คนไทยควรดูค่ะ รับรองว่าใบเตยว่าทำรายได้ถล่มทลายแน่นอนค่ะ